กราบสวัสดีนานาทุกท่านด้วยนะครับนานานักตกปลาครับผมที่ชอบตกปลากดหรือ ปลาอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาทำเหยื่อตกปลากดแบบง่ายๆนะครับผมย้ำนะครับแบบง่ายๆครับ มีนานาหลายท่านนะครับผมก็ถามกันเข้ามาเยอะนะครับผม ก็การทำเหยื่อตกปลากด สูตรม้ามหมักครับผมมีอะไรบ้างครับผมต้องหมักไว้เท่าไหร่ หมักนานประมาณกี่ชั่วโมงครับผม ผมก็เลย มาทำให้น้าๆได้ชมกันเลยครับผมก็สำหรับมือใหม่นะครับก็มือเก่าครับอยากดูก็ ยินดีครับผม ง่ายๆครับ ม้ามนะครับ อันนี้ผมไปขอซื้อกับแม่ค้าในตลาดนะครับผมตลาดแถวบ้านนี่แหละครับผมตลาดนัดครับผม แม่ค้าไม่ขายครับ แม่ค้าให้ฟรีครับผม ได้ไม่เยอะครับอันนี้หมูหนึ่งตัวนะครับก็จะได้ม้ามประมาณเท่านี้นะครับผม ดูครับหมูหนึ่งตัว ส่วนอุปกรณ์นะครับที่ต้องใช้วันนี้นะครับผม มาชมกันนะครับ กะทิครับผม กะทิชาวเกาะนี่ครับ สิบบาทครับ กับม้ามประมาณเท่านี้นะครับผม ไข่ไก่ครับ วันนี้ใช้ไข่ไก่นะครับผม ทำไมต้องใช้ไข่ไก่ครับวันนี้มีนานาหลายท่านนะครับว่า ไข่ไก่ได้ไหมเพราะว่าก่อนอื่นครับ ก่อนหน้านี้ครับผม ผมทำคลิปทำเหยื่อตกปลากดลงไปนะครับผมตอนนั้นคลิปที่แล้วครับผมใช้เป็นไข่เป็ดครับผม ไข่เป็ดค่อนข้างจะหายากครับก็ถามกันมาว่าไข่ไก่ได้ไหมครับอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยมาทำไข่ไก่ให้ชมนะครับว่าจะได้ไหม ได้ก็คือทำได้แน่นอนครับแล้วปลามันจะกินหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยววันนี้ครับเดี๋ยวผมจะทำแล้วก็จะไปตกให้น้าๆดูคลิปต่อไปนะครับผมก่อนอื่นครับเรามาทำกันดีกว่านะครับ มีม้ามครับผม ม้ามก็ หั่นเป็นชิ้นเท่ากับเกี่ยวตัวเบ็ดของเราที่จะใช้นะครับประมาณเบอร์สิบสี่ สิบห้านะครับผม กะทิชาวเกาะครับ ไข่ไก่ครับ สามฟองพอครับผมซื้อมาห้าครับ แต่ใช้สามฟองก็พอนะครับวันนี้ เรามาลงมือทำกันเลยนะครับผมง่ายๆ มาครับมาลงมือทำกันเลยนะครับผม หั่นเรียบร้อยครับผมก่อนอื่นครับเราต้องมีภาชนะใส่นะครับเป็นอันนี้ก็เป็นกระปุกเหยื่อเก่าของผมที่ใช้แล้วนะครับผม ก็ล้างให้เรียบร้อยก็นำมาใช้ต่อนะครับ ม้ามครับลงไปเลยครับ อันนี้ส่วนที่ผมหั่นออกที่มันอยู่ตรงกลางม้ามนะครับ อันนี้ใส่ลงไปได้ครับ ใส่ลงไปเลย เวลาตก เราก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ครับ ไม่รู้จะไปทิ้งไหนครับ หมักใส่กันเลยดีกว่า ไข่ไก่ครับ อันนี้เราอยากใส่หมดก็ได้นะครับ หรือว่าเราอยากใส่แค่ไข่แดงก็ได้ครับ แต่ผมจะใส่แค่ไข่แดงนะครับ ตอกไข่ไว้เลยครับผม ช่วงนี้เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ ทำเหยื่อไว้ตกปลากดหน้าหนาวครับผม ตกจะตกแบบตามวังนะครับ หรือว่าแถวบ้านผมก็จะเป็นแม่น้ำโขงเลยนะครับ ริมแม่น้ำโขงเลยบ้านผม ก็จะไปตกกัน ผมจะใช้แค่ไข่แดงนะครับ เหมือนเดิมครับ ตอนที่ผมทำเหยื่อชุดเก่านะครับ ม้ามกับไข่เป็ดก็ผมจะใช้แค่ไข่แดง แต่ชุดนี้ครับเป็นไข่ไก่ จะใช้สักสามฟองนะครับผม ต้องดูก่อนว่าสามฟองจะพอหรือเปล่านะโอเค จะเหลือแค่ส่วนที่เป็นไข่ขาวนะครับ ไข่แดงลงไปเรียบร้อย นี่ครับ หลังจากนั้นก็ตีไข่ให้มันแตกนะครับผม คนใส่กันเลยครับ ตีเข้ากับม้ามที่เราเตรียมไว้นะครับผมนานาอยากใส่เกลือก็ได้นะครับ ใส่สักนิดนึงนะครับผม อันนี้ผมไม่ได้ใส่นะครับ ผมไม่อยากใส่เกลือนะครับ ดูครับ นี่ต่อไปครับผม กะทิสิบบาทครับ กะทิสิบบาท นี่ไข่ครับ ไข่ลูกละสี่บาทครับผม ที่ซื้อมาไข่ไก่นะครับ ไข่ลูกละสี่บาท ฟองครับ เรียกกันฟองนะ <laughs> กะทิสิบบาทโอ้โห เลอะเลอะ โอเค ใส่ลงไปเลยครับ กะทิ ใส่ไปหมดเลยครับผม ก็พอดีครับผม ม้ามของเราก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ไม่เยอะมากนะ กะทิกล่องสิบบาทพอครับผม ประหยัดครับ ประหยัดเงินในกระเป๋าด้วยครับผมซื้อเหยื่อ ไม่ต้องซื้อแพงครับ ม้ามก็ได้ฟรีครับผม ถ้าซื้อก็ประมาณสิบบาทนะครับ ม้าม หนึ่งชิ้นประมาณนี้สิบบาทนะครับ ตกกิโลนึงก็ประมาณห้าสิบบาท ม้ามที่แมคโครครับผม ที่เคยไปซื้อ ขนาดนี้ก็น่าจะ สิบบาท เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เหยื่อหมักของเรานะครับ เสร็จเรียบร้อยครับง่ายๆ ง่ายไหมครับผม ก็นาๆลองไปทำดูนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับผม แค่นี้ครับผม หลังจากนี้นะครับ ปิดฝาครับผม หน้าตาประมาณนี้นะครับ ปิดฝาเสร็จนะครับผม หลังจากนี้ครับนำไปแช่ตู้เย็นนะครับผม หมักไว้สัก หนึ่งวันก็ได้ครับผม ยี่สิบสี่ชั่วโมง ถ้านานารีบก็สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเอานำไปตกได้เลยนะครับ เป็นไงบ้างครับเหยื่อตกปลากดง่ายๆครับ เป็นไงบ้าง สูตรง่ายๆนะครับ หวังว่านาๆนะครับ น้องๆนะครับ พี่ๆนะครับผมมือใหม่ นะครับ ก็สามารถทำเองได้ง่ายๆนะครับผม ดูคลิปแล้วก็ทำไปด้วย ดูไปด้วยนะครับผม รับรองว่าทำเป็นแน่นอนครับ เอาไปตกรับรองว่าปลากินแน่นอน รับกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ถ้ามีตัวยังไงก็กินนะครับผม ม้ามหมักนะครับ เราจะเอาไปแช่ตู้เย็นนะครับผม แล้วก็สุดท้ายครับ ถ้าชอบคลิปนะครับผม กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าครับ เจอกันใหม่ครับผม เราจะพาไปตกปลากดที่ไหนนะครับ อย่าลืมครับติดตาม ให้กำลังใจกันด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ คงจบไปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ